สวัสดีค่ะ วันนี้เห็นสีหวานๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าสีไวน์แดงค่ะ ลูกค้าทำยกชุดเลย คันนี้ Revo สี่ประตูนะคะ ทำทั้งหุ้มเบาะคู่หน้าคู่หลัง ปูพื้น แล้วก็มีเสริมใยดักฝุ่น แล้วก็มีเสริมตัวข้างประตูนี้ด้วย สีไวน์แดง สีมันจะออกไม่แดงแปรดนะคะ เป็นสีประมาณนี้เลย นี่ให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือสีจริงนะคะ เวลาเวลาหนังจริงๆเนี่ย เวลาซูมเข้ามานะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เป็นหนังพรีเมียม บวกกับด้ายไนลอนเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นด้ายตะเข็บคู่ทั้งหมด แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นลายเย็บแบบลายสปอร์ตนะคะ ลายสปอร์ตก็คือลายจะไม่เยอะมาก อยู่ระหว่างกลางคำว่าเรียบกับคำว่าเยอะนะคะ ก็จะมี detail งานในส่วนนี้ ส่วนหัวนะคะ มีลายเย็บตรงนี้ด้วย แล้วก็มีข้างๆ ภาพรวมก็จะดูดีแบบนี้เลย สำหรับคนไม่ชอบเรียบเกินไป แล้วก็ไม่ชอบลายเยอะเกินไปนะคะ สีหนังสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าลูกค้าคันนี้เจ้าของนะคะ ชอบสีไวน์แดงก็จัดสีไวน์แดงให้เลย หรูๆแบบนี้เลยค่ะ งานสวมที่ร้านคือเข้ารูปกระชับตรงรุ่นมากๆนะคะ เป็นไปตามทรงเบาะเดิมทุกอย่าง อย่าง Revo มีเท้าแขนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย วางแก้วได้เหมือนเดิม ตัวนั่งนะคะ แบบนี้เลย ใส่กับปูพื้นสวยๆด้วยนะคะ ปิดเต็มจนถึงนี่ แล้วก็มีเสริมใยดักฝุ่นชั้นบนอีกชั้นหนึ่งอีกนะคะ เน้นทำความสะอาดง่ายๆ กันเลอะขี้โคลนขี้ดิน กันน้ำหกได้ดีมากนะคะ ชิ้นนี้ วันหนึ่งหากว่าชิ้นนี้สึกแล้วสามารถถอดออกแล้วกลับไปใช้พื้นล่างอย่างเดียวก็ได้นะคะ นี่เลยครบชุดสวยๆ สีไวน์แดงได้ครีมทั้งคันเลยค่ะ อย่างคู่หน้านะคะ ทรงเบาะ Revo จะเป็นแบบนี้เลย งานเข้ารูปตึงกระชับสุดๆ ด้วยหนังคุณภาพของที่ร้านนะคะ อย่างลูกค้าเก่าเนี่ยกลับมาทำชุดใหม่กันเยอะมาก ใช้ไป ห้าถึงแปด ปีแล้วเนี่ยก็กลับมาใหม่กันหมดนะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยคือแน่นกระชับแล้วมันสวยแล้วมันแบบดีอะค่ะ ลูกค้าก็กล้าที่จะกลับมาทำต่อแน่นอน นี่นะคะ งานสวยๆ detail งานดีๆแบบนี้ มาดูได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แยกเก้านะคะ หรือว่าดูผ่านรูปภาพได้ที่เพจ Facebook นะคะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์ มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย หรือว่าจะดูรีวิวเยอะๆ ได้ที่ทาง TikTok ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ